ห้องพิเศษโรงพยาบาลพานทองมี 2 แบบ แบ่งเป็นห้องพิเศษ VIP 1 และห้องพิเศษชั้น 5 ทั้ง 2 แบบจะแตกต่างกันยังไง ไปดูกันค่ะ ในห้องพิเศษชั้น 5 ราคา 1,500 บาทประกอบไปด้วยเตียงธรรมดา ที่นอนใยมะพร้าว โซฟา โต๊ะวางทีวี ตู้เย็น เครื่องปรับอากาศ เครื่องทำน้ำอุ่น ชุดถ้วยชามรับประทานอาหาร ในส่วนกลางจะมีไมโครเวฟและกาน้ำร้อนไฟฟ้าให้ได้ใช้ เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างจะเห็นวิวรอบๆโรงพยาบาลพานทอง ในส่วนของห้องพิเศษ VIP 1 ราคาเพียง 2,000 บาท มีทั้งเตียงปรับระดับด้วยไฟฟ้า ที่นอนเมมโมรี่โฟมตู้เสื้อผ้าใหญ่แบบ built-in ตู้เก็บของใช้ ทีวี เครื่องทำน้ำอุ่น เครื่องปรับอากาศ ชุดถ้วยชามรับประทานอาหาร ไมโครเวฟและกาน้ำร้อน ห้องน้ำแบ่งเป็น2ส่วนคือห้องอาบน้ำและห้องสุขา ด้านนอกอาคารเป็นสวนต้นไม้ร่มรื่น มีที่นั่งให้สามารถมาพักผ่อนหย่อนใจได้